สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตซอลไทยลีกนะครับวันนี้เราติดตามกันในเกมระหว่างสุราษฎร์ธานีครับพบกับทางด้านของ เกษมบัณฑิตนะครับวันนี้อยู่คุณทศพลรัตนาครับและผมประสิทธิ์วิชยาคุปนะครับก่อนอื่นเราเข้าสู่บรรยากาศพิธีการในสนามกันก่อนครับ
เกมเริ่มครับ ทางฝั่งของเจ้าบ้านชุดสีส้มครับ
ก็ถือว่าใส่พวกตัวต่างชาติลงมาแทบจะครบเลยนะครับเกษมบัณฑิตขพล และหลบก่อนครับไปครับเข้าสายยิงไกลซ้ำโอ้โหเสาแรกไม่เข้าครับ
อืมเริ่มเกมมาดุเลยครับทีมเยือนโอ้ครับนี่ครับแตะมาจังหวะประมาณเลย เส้นกึ่งกลางมานิดเดียวครับโอ้โหไทย เอา เอาขึ้นมาแล้วเสีย
โดนไหม แต่ว่าเพื่อนไปช่วยขวางแล้วนะครับ เข้ามาเข้าพื้นที่จริงแล้วไหลลองตู้ข้ามคานครับ จังหวะขึ้นมาแล้วก็พอเสียบอลก็ไม่ถอยมาไกลกว่าครึ่งสนามนะครับแล้วยิงมาผ่านตัวขวางซ้ายอีกทีหนึ่งยิงราวนี้ไม่เข้ากรอบครับหลุดเสาแรกไป เกษมบัณฑิตต้องมีการ เราจะโดนสวนกลับนี่เตะยัดใส่นะครับยังได้อยู่บังเอาไว้ก่อนครับไตรรงไตรรงพลิกกลับมาแล้วพกพลโอ้ยสาวช่วยซ้ำซ้ายเรียบร้อยแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วครับหมายเลขสิบหกนะครับกดลูกนี้เปรี้ยงหายไปเลยครับทางด้านของเอกวุฒิ
เอาละครับประตูแรกมาแล้วครับเอกวุฒิยิงให้สุราษฎร์ธานีครับออกนำทางด้านของเกษมบัณฑิตไปแล้ว โอ้โห ดูครับยิงชนเสาแล้วกระโดดเข้าประตูแบบนี้โอนโกครับแบบนี้โอนโก
อือหือ อืม
อืมเป็นโอนโกครับเป็นโอนโกแต่เป็นประตูขึ้นนำครับใครยิงไม่รู้ขอนำก่อนเลยครับสามครับ
ครับ ยกขึ้นมาตรงนี้สวยเลยนะครับเข้าขวายิงโอ้โห กาจะยกเอาเหนือชั้นนะครับโจเซฟ จะไปจะไปโรมาเกี่ยวไม่เป่านะครับเล่นไปครับขวามีแต่โรมาหักยิงเองหลุดเสาแรกออกไปครับ วนกลับมาใหม่นะครับสวยแล้วดึงเข้าสายยิงยัดเลยแม่คามาโก้ เป็นอีกหนึ่งคนที่มีโอกาสจบเยอะมากนะได้ครับ
บอลจากลวนอีกแล้วครับที่พิงแล้วได้เปรียบคามาโก้คลึงจากขวาเข้าซ้าย
เกมไม่นานนี้ก็ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะครับ
ครับ
พลิกได้ครับพลิกได้แม่ได้ขวายิงประวิตรรับไม่มีลุ้นอีกแล้วครับ ไปต่อไม่ออกสายยิงก่อนหลุดกรอบออกไปครับ ยังพอเล่นได้นะครับไคโอแม่ ล้มไม่มีเสียงนกหวีดครับ อืมคือตรงนี้เนี่ยพยายามส่งสัญญาณไปอยากจะขอ วี เอส นะครับ อ้าวอ้าว พูดอะไรเกินเลยไปหน่อยครับราชานนท์ผู้ตัดสินจับใบเหลืองนะด่านแรกคืนเข้าในโดนดักไว้ได้โดยเกษมบัณฑิตแล้วหันหน้าเข้าสายแล้วนะครับชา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 ยิงซ้ายหลุดกรอบออกไปครับ
หาหนีมาสวยนะครับดึงเข้าซ้ายเปิดมุมให้ตัวเองได้
พักลงดีนะครับลุนกเมส เรายิงยัดเอ้าเข้าเลยครับโอ้โหเหลี่ยมแทบไม่มีครับแต่ว่าทำได้ ไปแล้วครับสองประตูต่อศูนย์นะครับโอ้โหหักข้อเหลี่ยมนี้ยอดเยี่ยมเลยครับหมายเลขเก้าสิบเก้าณัฐพล
ยิงประตูได้สองเกมติดแล้วครับนัดที่แล้วนี่เพิ่งจะยิงใส่แบงคอก บี ที เอส ไปนะครับ นับสองให้กับทางด้านของสุราษฎร์ธานีเป็นที่เรียบร้อยนะครับณัฐพลพรหมมาลี ดูครับ บอลให้มาของธาดาแล้วณัฐพลโอ้โห
เสาแรกอ่ะ ยืนปิดไม่มิดอะครับ
นี่ครับก้มศีรษะหลบไปครับบอลไปเสียบตรงนู้นเลย มันหลากหลายสักเท่าไหร่ครับ
ยิงยัดเอาละ
อ้าว
นี่แต่ทำไมบทจะได้ได้ง่ายๆเลยครับเอประตูหลงเหลี่ยมอะไรหรือเปล่าครับโดนยิงกลางประตูเลยครับไล่มาแล้วนะครับหนึ่งประตูต่อสองครับ
ครับ ทีมเยือนไล่มาหนึ่งต่อสองตรงนี้ฉลับอืมไป
อ๋อฉลบ
ของไคโออ่ะขึ้นมาไม่ดีโดนตัดอีกแล้วครับ กิรติให้มาแล้วยิงโอ้โห หลุดมาสวยแล้วครับ แต่ยิงตรงนี้หลุดกรอบออกไปครับณัฐวัฒน์ชูทัพ
การจะลองดูแล้วครับโอ้โห เป็นประตูฟุตซอลที่ใช้ถุงมือคุ้มจริงๆครับ
ดูครับ โอ้มุมเปิดครับยิงตรงนี้แต่กลางมาถึงเวลาหลัง
เขี่ยววอนมาตรงนี้ได้นะครับขวามีแต่ลองยิงเองโอ้โหเซฟสวยเลยครับ พลิกยิงลูกนี้นี่กะเอาเสียบมุมเลยลวนโกเม
ดูครับบอลเข้ามาทางลวนโกเมสพลิกไม่มีใครเข้าครับอยู่ในระยะก็ซัดเลย
ต้องเล่นละเอียดขึ้นนะครับลวนโกเมสเจอกับโรม่าลวนซ้ายยิงฉลับแล้วปัดต้องเตะทิ้งก่อนเลยครับเอาล่ะไปได้ขวามีไคโอขวาให้ไม่ถึงจะฟ้องเอาแฮนด์บอลเป่าแล้วครับเป่าแล้วครับ ยิงหน้าละครับไม่ง่ายครับ
อืม
อืมรอดตัวไปได้ครับ
เรียกเสียงเฮได้เลยครับจังหวะเซฟของประวิตรชินโซครับดูครับ นายก็วิ่งมาเลือกมุมแล้วแต่ยิงตรงนี้ไม่ผ่านประวิตร
โอ้ passion มาเต็มจริงๆยกมาเสาไกลขวาเน้นๆยิงเซฟเอาไว้ได้ครับโอ้โหภคพล ของยากเลยครับลูกนี้เนี่ย
มาในระยะที่ไม่ได้ไกลมากด้วยนะครับโอ้โหแปรเน้นๆของคามาโก้ โอ้ตัวประกบนี่ ไม่ได้เข้าคู่ไม่ได้เดินเข้าหาคามาโก้เลยครับประตูตีเสมออะไรครับเกษมบัณฑิต
เปิดมาตรงนี้ก็โดนสกัดไว้ได้นะครับ โอ้โหสุดเลยครับ แม่ในที่สุดก็มาจนได้ครับโอ้โหหมายเลขสิบเอ็ดนะครับสรายุทธครับ จากศูนย์ สองนะครับมาเป็นสองต่อสองแต่ส่วนจะได้ไม่ได้เดี๋ยวว่ากัน
นะครับตรงนี้ ก่อนหน้านี้ครับไม่ใช่จังหวะนี้นะครับก่อนหน้านี้ครับนี่ครับก่อนหน้านี้ จังหวะที่เขาเลี้ยงฝ่ามานั่นแหละครับอ่า
ว่ากันแบบนี้นะครับคือมันหายสงสัยไหมอ่ะ หรือจะปล่อยเป็นฝรั่งเขาเรียก benefit of the doubt อะครับมันในเมื่อมันพิสูจน์ไม่ได้อ่ะ
ครับ
ก็คำตัดสินแรกถูกต้องครับ
อ่ะว่ากันครับ
ว่าไงครับอาจารย์ ไม่ให้ ออกก่อนครับ
อืมเอาครับโอ้นิดเดียวเท่านั้นครับ
นะครับ ฉลับมาเข้าซ้ายดึงอาทิ้งตัวล้มประสินเป่าแล้วครับ แล้วเป่าแบบนี้ก็ลูกโทษดีครับ
อย่างที่ได้เรียนครับการฟาวล์ทีมรวมไม่สามารถขอ วี เอส ได้นะครับ
โอ้เต็มหน้าเลยครับโอ้โห เซฟได้ก็หลับเหมือนกันครับ
แฟนๆเฮใจเย็นๆครับดูประวิตรก่อน
ขวางดีนักใช่ไหมเซฟใช่ไหม
ก็พยายามจะยิง
ปักเข้าให้ครับดูครับโอ้โห
คือพยายามจะยิงมุมสูงนะครับ
เร็ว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 เลยครับ เฮลแมรี่ลูกนี้ไม่มีอะไรครับอืม โอ้โหชนะอย่างเหนื่อยเหลือเกินแต่ก็เป็นชัยชนะที่คุ้มค่าต่อการเชียร์จริงๆครับสำหรับกุ้งสายฟ้าสุราษฎร์ธานีครับพวกเขาเป็นฝ่ายเปิดบ้านชนะเกษมบัณฑิตไปได้นะครับสองประตูต่อหนึ่ง